เข้าแบบนะครับ เข้าแบบเททับหลังนะครับ เราจะใช้เป็นเหล็ก6นะครับ เหล็ก9ครับ มาตรฐานนะครับ ใครจะว่ายังไงเราไม่สนนะครับ ขอเน้นแข็งแรงไว้ก่อนนะครับ งานทุกอย่างที่ทำไปนะครับ เราจะถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอไว้เป็นหลักฐานหมดนะครับ นี่ก็เป็นประโยชน์เป็นสาระนะครับ ดูนะครับ ไม่ใช่ทำเล่นๆนะครับ ทำแบบมีสาระนะครับ มีประโยชน์นะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้าๆจะสร้างบ้านทั้งทีก็ต้องดูไว้ครับ มาตรฐานนะครับ แบบของเราก็รับประกันเหมือนเดิมนะครับ แบบไม่ตรงแบบไม่เอียง เหล็กไม่ผูกลวดไม่มีหินไม่ใส่ปูนมีน้อยไม่คิดตังค์นะครับ สโลแกนนี้ยังคงใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ต้องหาเหล็กตอกก่อนนะครับ ดูเหล็กที่เราตอกลงไปนะครับ ขนาด 15 เซน 20 ได้นะครับ นะครับ เราไม่ทำกันเล่นๆนะครับ บางคนก็จะถามว่ามันห่างเกินไปไหม เดี๋ยวเราเสริมให้ครับ เหล็กมันมีน้อยครับ เหล็กมันมีน้อย เราต้องประหยัดประหยัดหน่อย ผูกนะครับต่อไปครับ มีผูกลวดนะครับ ผูกยังไงก็ไม่รู้ครับเพราะผมไม่เคยผูก ผูกยังไงก็ได้ครับให้มันแน่นครับ ทีนี้ไม่มีกรรมกรครับ โอ้ลวดมันสั้นครับผม อันนี้ก็สูตรใครสูตรมันเลยครับ เพราะลวดมันสั้นครับ ผูกยังไงให้แน่นครับ ยึดติดนะครับ ตามสบายเลยครับ ไม่มีปัญหาครับผม อันนี้ พอเข้าแบบ พร้อมทีครับ พรุ่งนี้ก็จับเสียม ครับ ครบจบใน2 วันครับ ทำนานไม่ได้ครับ จะยืดเยื้อ ยืดเยื้อครับผม ขำๆนะครับขำๆ มีเทคนิคง่ายๆครับ เหล็กเราไม่พอครับ เสริมให้ไปเลยครับ ไปครับผม เสริมให้อีกไปเลย เอาให้แน่นกันไปเลยครับ โอ้น่าจะไม่เข้าแล้วครับ เช็คดูระดับครับถ้ามันสูง ตอกลงไปครับ นี่นะครับผม มาตรฐานของแท้ครับ มันจะเทปูนไม่ลงก็จะงี้นะครับ เหล็กเยอะเกินครับ ยาวไปยาวไปครับ รุ่นนี้มาตรฐานครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไป เข้าแบบครับ